นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สามสิบสี่ น้ำใจ ถุงผงยาสลบหนึ่งถุงมูลค่าประมาณร้อยทาเลอค่าใช้จัดการออสมันและนักบวชชนพื้นเมืองไปหนึ่งในสามยังเหลืออีกมาก และวัตถุดิบระดับสัตว์เหนือธรรมชาติที่ขายในตลาดปลาก็ถูกคนซื้อไปในราคา หนึ่งถึงสองร้อย ทาเลอ ดูเหมือนราคาของวัตถุดิบสีฟ้าครบชุดจะอยู่ในระดับนี้ จำทิศทางและรูปร่างคร่าวๆของหมอกสีฟ้าเอียนปิดการมองเห็นล่วงหน้าอย่างพอใจ แม้ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือไม่ แต่ถ้าเก็บของหายากสำเร็จอย่างน้อยก็ได้กำไรร้อยทาเลอ หากทำไม่ได้จริงๆ เอาปลาสีขาวเข้มกลับบ้านสักสองสามตัวก็ไม่เลว ตอนนี้เอียนยังไม่คิดจะแสดงลิขิตเวทของตน แม้การแสดงพรสวรรค์ของตนจะได้รับความสนใจจากผู้เฒ่าหรือแม้แต่ขุนนางท้องถิ่น แต่เขาคิดว่าต้องรอจังหวะที่ดี เพื่อให้แน่ใจว่าตนจะได้ประโยชน์ ทวีปเทราไม่ใช่โลกระมัดระวังหน่อยซ่อนความสามารถไว้ย่อมไม่ผิด แน่นอนถ้าถูกค้นพบจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ หมอกสีฟ้ามีทั้งหมดสามแห่ง แห่งแรกอยู่ในร้านของกองเรือเกล็ดเงิน กองเรือนี้เป็นหนึ่งในกองเรือที่แข็งแกร่งในท่าแฮร์ริสัน มีกำลังรับมือกับสัตว์เหนือธรรมชาติที่อ่อนแอได้ และออกทะเลลึกจับสัตว์น้ำหายากได้ พวกเขายังเป็นกองเรือที่ผลิตสินค้าพิเศษของท่าแฮร์ริสัน ปลาไหลโอเดล มากที่สุด เพียงแอร์วบเดียวเอียนก็พบเป้าหมายของตน นั่นคือปลาไหลที่เพิ่งฆ่าใหม่เนื้อขาวนุ่มราวกับเจลแต่จริงๆแล้วค่อนข้างแน่นมันถูกแช่แข็งในก้อนน้ำแข็งทั้งก้อน รอลูกค้าที่ผ่านมาซื้อ ปลาไหลโอเดลค่อนข้างดุร้ายตัวก็ใหญ่เลี้ยงบนฝั่งยากเว้นแต่ลูกค้าจะสั่งจองล่วงหน้า ไม่งั้นเนื้อปลาไหลล้วนฆ่าแล้วแช่แข็งขาย เห็นปลาไหลนี้เพียงชั่วขณะร่างกายของเอียนก็เกิดปฏิกิริยาหิวโดยสัญชาตญาณ แม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวในตลาดปลา แต่ความอยากอาหารก็ผุดขึ้นมาจากส่วนลึกของหัวใจ ชั่วขณะนั้นเขาอยากจะเดินเข้าไปใกล้ทิศทางนั้นโดยไม่รู้ตัว และเริ่มกลืนน้ำลายโดยสัญชาตญาณ ในการมองเห็นล่วงหน้ากระดูกสันหลังช่วงกลางของปลาไหลนั้นแผ่แสงสีฟ้าเข้มข้นยิ่ง เพียงแค่เห็นเอียนก็รู้ว่าหากกินมันลงไปกระดูกของเขาจะได้รับการเสริมความแข็งแกร่งครั้งใหญ่ มีความยืดหยุ่นที่คนทั่วไปจินตนาการไม่ถึง แต่เอียนไม่ได้ก้าวไปจริงๆ เขากลับสู่ภาวะปกติอย่างรวดเร็ว ก้มหน้าซ่อนความเสียกิริยาชั่วขณะเมื่อครู่ เกือบไป ถอนหายใจเด็กชายเงยหน้าพูดด้วยความหวาดหวั่น ไม่คิดว่าปฏิกิริยาจะแรงขนาดนี้ ดูท่าถ้ากินปลาไหลนั่นเข้าไป ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายมากแน่ๆ เอียนในตอนนี้ขาดแคลนสารอาหารพอดี หากมีสารอาหารเพียงพอบำรุงร่างกายให้ดี ด้วยความคุ้นเคยกับอวัยวะจำลองของเขา เกรงว่าไม่ต้องถึงหนึ่งสัปดาห์ ก็สะสมต้นกำเนิดและรวมต้นกำเนิดชีวิตแท้ได้ สำหรับคนทั่วไปการกินอาหารพลังงานสูงจะทำให้ได้รับสารอาหารมากเกิน หรือแม้แต่อ้วนขึ้น แต่สำหรับผู้ยกระดับที่มีต้นกำเนิดชีวิตหรือต้นกำเนิดชีวิตจำลอง สารอาหารส่วนใหญ่จะถูกกลั่นเป็นต้นกำเนิดบริสุทธิ์ ใช้สนับสนุนการดัดแปลงอวัยวะยกระดับในภายหลัง และอาหารที่มีต้นกำเนิดแฝงอยู่แล้วบางส่วนนั้น คนทั่วไปดูดซึมได้เพียงน้อยนิด อาจถึงกับย่อยไม่ได้มีเพียงผู้ยกระดับเท่านั้นที่จะดูดซึมต้นกำเนิดในอาหารเหล่านั้นได้ ดังนั้นแม้คนทั่วไปจะโชคดีซื้ออาหารที่มีต้นกำเนิดระดับสีฟ้าได้ ก็อาจไม่ได้ประโยชน์มากนักถึงขั้นอาจท้องเสียปวดท้องคิดว่าเป็นเพราะวัตถุดิบไม่สดทำให้ท้องเสีย ปลาไหลตรงหน้านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดแฝงอยู่บางส่วน จดไว้ก่อนตัวตนของข้าซื้อปลาไหลก็แปลกอยู่แล้ว เนื้อปลาไหลปอนด์ละสามเบสันเงินเดือนสิบวันของลูกเรือชั้นล่าง เป็นของหรูหราแท้ๆใครจะซื้อของพวกนี้ถ้าบ้านไม่มีฐานะหน่อย เอียนจำตำแหน่งไว้แล้วหันไปดูหมอกสีฟ้าอื่น หมอกสีฟ้าแห่งที่สองอยู่ในร้านของกองเรือตะขอแดงกองเรือทะเลลึกที่ไม่ด้อยกว่ากองเรือเกล็ดเงิน นั่นคือปลาทูน่าที่เพิ่งเอาเลือดออก กำลังแช่แข็งยาวประมาณสองเมตรกำลังแช่ในอ่างหินที่ใหญ่เท่าเรือเล็ก ข้างอ่างคนงานหยิบหลอดทดลองยาสีฟ้าจางขวดหนึ่งจากกล่อง เขาระมัดระวังหยดลงในอ่างหินหนึ่งหยด ในวินาทีถัดมา พร้อมกับหมอกสีขาวที่มองเห็นได้ลอยขึ้น ลมร้อนปะทะหน้าตามมาด้วยความเย็นจัด พร้อมแสงสีฟ้าจางที่ค่อนข้างสว่าง น้ำในอ่างหินทั้งหมดรวมทั้งปลาทูน่าในนั้นถูกแช่แข็งทั้งก้อน กลายเป็นก้อนน้ำแข็งใหญ่แข็งแน่นราวกับแก้ว คนงานอีกด้านหนึ่งพลิกอ่างหินอย่างชำนาญ ขุดก้อนน้ำแข็งใหญ่นี้ออกจากอ่างหิน แล้วนำไปวางในตู้แช่แก้วข้างๆเพื่อจัดแสดง นี่คือ เบิกตากว้างจ้องมองภาพนี้สายตาของเอียนล็อกไปที่อ่างหินและยาอย่างแน่วแน่ เขาอ้าปากเล็กน้อยแทบอดใจไม่ไหวอยากเปิดการมองเห็นล่วงหน้า ดูสีของยานั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบสถานการณ์ที่เหมือน เวทมนต์ จริงๆในโลกเทรา แต่ดูจากสีหน้าของลูกเรือและชาวประมงรอบข้าง ดูเหมือนทุกคนจะเห็นว่าปกติทุกคนเห็นแล้วไม่แปลกใจ เอียนมองไปที่คนงานอีกฝ่ายเก็บหลอดทดลองที่หยดไปแค่หยดเดียวกลับเข้ากล่อง ได้ยินเสียงบ่นแว่วๆ ยาแช่แข็งเหลือแค่สามขวดแล้ว ถ้ากองคาราวานจากโรงงานแพลทินัมไม่มาก่อนเดือนตุลาคม จะทำอย่างไรดี เป็นยาการเล่นแร่แปรธาตุ น่าจะเกี่ยวกับผู้ยกระดับ เอียนครุ่นคิดเขาจดจำคำว่า ยาแช่แข็ง และ โรงงานแพลทินัม ไว้ในสมองแล้วเอียงหน้ามองปลาทูน่า ปลาทูน่านี้ทั้งตัวเปล่งประกายเหมือนโลหะสีเทาจาง ดวงตายิ่งเปล่งแสงประหลาดริบหรี่ แม้ในยามเย็นนี้ใต้แสงตะเกียงน้ำมันสาหร่ายก็ยังเห็นชัดดูไม่ธรรมดาตั้งแต่แรกเห็นกระตุ้นความอยากอาหารของเอียนมากกว่าเนื้อปลาไหลก่อนหน้า ในการมองเห็นล่วงหน้าหมอกสีฟ้ารวมตัวที่ผิวหนังหลายจุดและสมองที่เชื่อมกับลูกตา หากกินเข้าไปผิวหนังจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างยิ่ง แม้แต่มีความสามารถควบคุมกระแสน้ำบางส่วน นี่เป็นวัตถุดิบยกระดับที่มีประโยชน์กว่าปลาไหลก่อนหน้ามาก แม้แต่พอจะเข้าเกณฑ์ วัตถุดิบยาเวทที่ท่านอาจารย์ฮีเลียดพูดถึง แต่เอียนหันหลังเดินจากไปโดยไม่ลังเลเลย เพราะปลาทูน่านี้ติดป้ายราคา ยี่สิบ ทาเลอร์ ตรงๆ ชัดเจนว่ากองเรือก็สังเกตเห็นความไม่ธรรมดาของปลาทูน่านี้ เขาซื้อไม่ไหวแน่ๆ แม้จะพูดว่าตามการประเมินของเอียนปลาทูน่านี้นับเป็นวัตถุดิบหายาก ตัวใหญ่ขนาดนี้อย่าว่าแต่ ยี่สิบ ทาเลอร์เลย แม้แต่ สองร้อยยี่สิบ ทาเลอร์ก็คุ้ม ถ้าจะเก็บของหายากก็ต้องเก็บแต่นอกจากกองคาราวานก็ไม่มีใครซื้อนี่ ตัวเขาเองควัก ยี่สิบ ทาเลอร์ยิ่งเกินไป หมอกสีฟ้าสุดท้ายอยู่ในแผงกระจายของกองเรือห้องขาว กองเรือห้องขาวเป็นกองเรือของชนเขาบริสุทธิ์ เป็นกองเรือชายฝั่งมีฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมและหอยสามแห่งตามชายฝั่ง ไม่มีการแข่งขันพิเศษกับกองเรืออื่น หมอกสีฟ้าคือปลาแซลมอนธรรมดาตัวหนึ่ง ปลาอพยพชนิดนี้มีทั่วไปในท่าแฮร์ริสัน ต้นน้ำของแม่น้ำอีโว ข้างๆก็เป็นจุดรวมตัวของปลาแซลมอนอพยพ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาทุกๆ สองถึงสาม ปีในปลายฤดูใบไม้ร่วงจะมีปลาแซลมอนนับไม่ถ้วนว่ายทวนกระแสแม่น้ำอีโวที่เชี่ยวกราก ไปถึงดินแดนทิวทัศน์หิมะ ในกลางเทือกเขาเบสันที่นั่นหนาวเย็นเหมือนฤดูหนาวตลอดทั้งปี แต่กลับเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลาแซลมอนชอบพอดี ปลาแซลมอนตัวนี้สภาพดีมากหนักประมาณ สิบสอง ปอนด์ตัวอ้วนสวยไขมันเต็มดูน่ากินมากเกล็ดปลายังเปล่งประกายสีฟ้าจางๆแต่ถ้าไม่สังเกตจริงจังแทบไม่มีทางสังเกตเห็น ข้าดูก่อนอื่นไม่มีคุณสมบัติพิเศษอื่น เอียนเปิดการมองเห็นล่วงหน้าอีกครั้ง เขาแน่ใจว่าหมอกสีฟ้าบนตัวปลาแซลมอนนี้ด้อยกว่าปลาไหลและปลาทูน่า แต่กระจายอยู่ในเนื้อปลาทั้งตัว ผลคือย่อยง่ายบำรุงร่างกายต่างจากตัวอื่นที่เสริมความแข็งแกร่ง ปลาแซลมอนตัวนี้ดูเหมือนจะเน้นรักษาและปรับสภาพ ข้ารู้สึกว่าถ้ากินมันอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆและความเสียหายที่สะสมในร่างกายข้าจะได้รับการบรรเทา เขาตื่นเต้น นี่แหละที่เหมาะกับความต้องการตอนนี้ของข้าที่สุด การเสริมความแข็งแกร่งอย่างเดียว ไม่อาจนำพลังมามากนักเหมือนที่ฮีเลียสพูดหนทางการยกระดับที่แท้จริง ต้องอาศัยการค่อยๆก้าวหน้าตามการสืบทอดรูปแบบแท้ของสายเลือด กินสุ่มสี่สุ่มห้ากลับจะสับสนวุ่นวาย เช่นนี้กลับกลายเป็นปลาแซลมอนที่ไม่มีแนวโน้มคุณสมบัติใดๆเพียงแค่มีต้นกำเนิดบริสุทธิ์ที่มีค่าที่สุด ตัดสินใจแล้วเอียนถึงกับเริ่มคำนวณราคาเตรียมจะไปซื้อ แค่สองเฟนนีต่อปอนด์ตัวใหญ่ขนาดนี้ประมาณสองเบสันสี่เฟนนี กินได้สองวันผลคงไม่แพ้เนื้อปลาไหลกำไรแท้ๆ เอียน และขณะที่เอียนก้าวไปข้างหน้ากำลังจะซื้อปลาแซลมอนตัวนี้อย่างมีความสุข เขาได้ยินเสียงตะโกนดีใจ มาได้ยังไง เอียนสีหน้าขยับเล็กน้อย ปรับสีหน้าให้พร้อมแล้วหันไปเห็นชาวประมงชนเขาบริสุทธิ์ผิวสีทองแดงคนหนึ่งกำลังก้าวใหญ่ๆมาหาตน คนที่มาคือไซนานชาวประมงที่คืนก่อนเป็นคนแรกที่มาช่วยพวกเขา และพาเอียนกับฮีเลียดไปบ้านหลังใหม่ ชาวประมงผิวดำดูเหมือนกำลังคุยโม้เรื่องจับปลาวันนี้กับเพื่อน เห็นเอียนก็เดินมาเร็วเหมือนลม เขาโบกมือพูดด้วยน้ำเสียงสนิทสนม ซื้อปลาหรือ สวัสดีลุงไซนาน เอียนพยักหน้าเรียบร้อยแล้วตอบ ขอรับลุงได้รับบาดเจ็บข้าอยากซื้อปลาให้เขา ยังไม่ทันที่เอียนจะพูดจบไซนานก็โบกมือขัดด้วยน้ำเสียงใจป้ำ อยากได้ตัวไหน ถือว่าลุงให้ ตอนนี้ไซนานอารมณ์ดีมากจริงๆ เมื่อคืนเขากล้าหาญ เป็นคนแรกที่ช่วยครอบครัวเอียนออกจากกองเพลิง และยังขัดขวางไม่ให้คนเก็บสมุนไพรบรินแย่งผงยาสลบจากมือเอียน เอาเธออย่างหลังเป็นผู้เฒ่าผู้เดทำแต่เขาก็มีความดีความชอบมากจริงๆ ทั้งวันนี้ชาวประมงในเรือลำเดียวกันล้วนชมความกล้าหาญของเขา และหลังได้รับเชิญก็แสดงความยินดีที่จะออกทะเลกับเขาในอนาคต เพราะหัวหน้าที่ไว้ใจได้มีน้ำใจ และกล้าหาญย่อมไม่ใช่เรื่องแย่ทีเดียวเขาก็ทำสิ่งที่อยากทำมาหลายปีแต่ทำไม่สำเร็จ มีลูกน้องของตัวเอง ส่วนปลาเนื้อปลาในท่าเรือถูกอยู่แล้ว แม้แต่คนขุดทรายธรรมดาสองสามวันก็กินเนื้อปลาได้หนึ่งมื้อ เขาในฐานะชาวประมงมากประสบการณ์ที่กำลังจะมีเรือประมงของตัวเอง ย่อมให้ได้ นี่จะดีหรือ เอียนถอยหลังครึ่งก้าวเขาดูเขินอายหน่อยๆเอามือไขว้หลังดูเหมือนกำเหรียญในมือแน่นครึ่งวินาทีต่อมาเขายกมือขึ้นแสดงเหรียญเฟนีและเบสันในมือ ข้ามีเงินนะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจจริงๆ กวาดตามองเหรียญในมือเด็กชายเห็นเด็กผมขาวรู้จักกาลเทศะเช่นนี้ไซนานย่อมไม่อาจรับเงิน เขามองเด็กชายตรงหน้าที่ดูเขินอายเล็กน้อย อดคิดไม่ได้ ช่างรู้กาลเทศะฟังคำถ้าลูกข้าเป็นแบบนี้บ้างคงดี ชาวประมงร่างสูงยื่นมือผลักมือของเอียนกลับไป อย่าเกรงใจไปบ้านเจ้าโดนไฟไม่ช่วงนี้ต้องใช้เงินลุงเจ้าก็ดูเปลี่ยนนิสัยแล้วเมื่อกี้ยังวิ่งมาขอบคุณพวกเรา ดูท่าต่อไปคงไม่ต้องห่วง ไซนานสรุป ท้ายที่สุดพวกเราก็เป็นคนเผ่าเดียวกันไปเลือกเถอะข้าจะให้สาหร่ายอีกถังเล็กๆด้วย ไม่นานเอียนได้ปลาแซลมอนที่เอาเครื่องในและเกล็ดออกแล้ว พร้อมถังสาหร่ายเล็กๆหนึ่งถัง นอกจากไซนานชาวประมงชนเขาบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ก็เป็นมิตร คนแล้วคนเล่าทักทายเอียนและเอียนก็แกล้งตื่นเต้นและเขินอายตอบกลับทีละคน ทำให้พวกเขาหัวเราะฮ่าฮ่าบางคนถึงกับยื่นมือจะบีบแก้มเอียน พวกเขาทุกคนรู้จักพ่อของเอียน และยังจำได้ว่าเอียนฉลาดมากสองปีก่อนก็คำนวณตัวเลขที่พวกคนหยาบๆพวกนี้งงๆได้อย่างง่ายดาย เด็กคนนี้อนาคตต้องมีความสำเร็จแน่ พวกเขาเชื่อเช่นนี้ นี่คือที่มาของน้ำใจ แน่นอนยังมีเรื่องที่เอียนหน้าตาน่ารักพอที่จะเป็นที่ชื่นชอบด้วย นี่นอกเหนือการคาดการณ์แล้ว เดินออกจากตลาดปลาถือปลาและสาหร่ายที่ได้มาฟรีๆเอียนพยักหน้าครุ่นคิด ได้แต่บอกว่าหน้าตาดีบางทีก็นับเป็นลิขิตเวทอย่างหนึ่งนะ จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน